ไหว้พระหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ไหว้ผู้ใหญ่ ไหว้ผู้ใหญ่ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ไหว้เพื่อนหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เย้
หนึ่งสองสาม ขาซ้าย่
หนึ ง
ลง
สอง
ขาขวานั่งข้างหลัง
สาม
นั่งลง
สี
มือไว้ข้างห่น้า จะนับหนึ่งถึงสามแล้วค่อยไหว้มือขึ้นนะ หนึ่งสองสามยกมือขึ้น
อัญชลี
ก้ม
วันทา
ก้มอีกลงเลย
อภิวาท พุทโธ
หนึ่งสองสามขึ้น
นา อัญชลี
ก้ม
วันทา
ไหว้
อภิวาท ธัมโมนาโถ
ลุก
อัญชลี
วันทา
อภิวาท สังโฆนาโถ
ขึ้น
อัญชลี
วันทา
วันทา
อัญชลีนะ
อัญชลี
จบ
นอนเวอร์
หนึ่งสองสาม
เอาเด็กไหว้
หนึ่งสองสาม
ขึ้นผู้ใหญ่ไหว้ค่ะ